ก็สวัสดีช่วงเย็นนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็อยู่กันที่ที่อยู่รถแสนสุขนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็มารอชมขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสี่ นะครับผมจุกเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าไป ร้อย กว่านาทีนะครับ ก็มารอชมกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องรถไฟสายตะวันออกนะครับ อย่ามารอชมขบวน สองแปดสี่ นะครับผม มารอชมกันครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ก็มารอชมขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสี่ นะครับผม จุกเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ล่าช้าไป สองร้อยสิบสี่ นาทีนะครับ ร้อยยี่สิบกว่านาทีนะครับผม พูดผิดนะครับ ก็ล่าช้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาทีนะครับ ขบวน สองแปดสี่ นะครับ ผ่านไปกับรถธรรมดาที่สองแปดสี่นะครับ จุกเสม็ดกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ล่าช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ผ่านแสนสุข สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับ